ฮือฮากันทั้งประเทศแอนเผยข่าวดีได้ลูกสาวแล้วแหละค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวออกมาโพสต์บางสิ่งบางอย่างทำเอาแฟนคลับกับเพื่อนพ้องร่วมแสดงความยินดีกันเป็นแถว เรียกได้ว่าเธอเป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในวงการบันเทิงมานานนะคะสำหรับสาวแอนทองประสมละค่ะ แล้วก็เป็นที่ทราบกันดีว่าสำหรับเจ้าตัวเนี่ยล่าสุดผันตัวเองไปเป็นผู้จัดละครแล้วนะคะ แล้วก็เป็นที่พูดถึงในวงกว้างด้วยเพราะการแสดงของเธอเองนั้นได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆเลย และที่เอาแฟนคลับเขาจิ้นกันกระจายกับคู่พระนางคู่นี้ในตอนจบที่กวาดเรตติ้งไปได้อย่างสวยงามแล้วค่ะ นั่นก็คือกระแสที่อยากจะให้เห็นคือแอนและเจมมีโอกาสร่วมงานกัน เป็นที่ฮือฮาอย่างมากนะคะล่าสุดสาวแอนโพสต์ภาพคู่กับหนุ่มเจมส์พระเอกหนุ่มรุ่นน้องถือได้ว่าเป็นการประกาศข่าวดีผ่านอินสตาแกรมที่เล่นเอาบรรดาแฟนคลับเนี่ยต่างอึ้งไปตามๆกัน หลังจากทั้งคู่ไปออกกำลังกายด้วยกันอีกทั้งยังมีแคปชั่นน่ารักที่เล่นเอาเพื่อนร่วมวงการและบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวไม่ขาดสาย จะเป็นยังไงสำหรับโมเมนต์นี้มาติดตามรับชมกันค่ะ